ความเข้าใจโดยปริยายระหว่างอาจารย์โจอี้และหวังตงทำให้นักเรียนที่ยืนอยู่หน้าโต๊ะทำงานของอาจารย์โจอี้ตกตะลึงพวกเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอาจารย์โจอี้โบกมือให้กับพวกเขาพวกคุณกลับไปเตรียมตัวก่อนได้เลยค่ะแม้ว่านักเรียนทั้ง3คนนี้จะอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่พวกเขาก็ไม่กล้าที่จะอยู่ต่อพวกเขารีบออกจากห้องทำงานของอาจารย์โจอี้และปิดประตูอย่างชาญฉลาดหวังตงพูดอย่างไม่อดทนอาจารย์โจฮั่วหวีเฮายังไม่กลับมาอีกเหรอถ้าหากคุณยังไม่เห็นเขาทำไมเราไม่ไปที่แผนกอาวุธวิญญาณล่ะและถามพวกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่ะอาจารย์โจอี้ขมวดคิ้วและดวงตาของเธอก็เต็มไปด้วยความโกรธไม่จำเป็นข้าเคยไปถามพวกเขาแล้วว่าเจ้าเด็กนั่นกำลังทำอะไรอยู่เขาบอกข้าว่าอาจารย์จากแผนกอาวุธวิญญาณมากับเขาเพื่อหาวงแหวนวิญญาณแต่เมื่อข้าถามฟานอี้เกี่ยวกับเรื่องนี้เขาบอกว่าฮั่วหวีเฮาบอกเขาว่าอาจารย์จากแผนกวิญญาณต่อสู้กำลังพาเขาไปหาวงแหวนวิญญาณเขาโกหกทั้งสองฝ่ายไม่ใช่เหรอในที่สุดก็ไม่มีใครไปกับเขาอย่าบอกนะว่าเด็กคนนี้เพิ่งเข้ามาในป่าดวงดาวเพียงลำพังเมื่อได้ยินคำพูดของเธอหวังตงก็ยิ่งกังวลมากขึ้นไปอีกไม่มีทางเขาไม่มีทักษะการโจมตีทางวิญญาณด้วยซ้ำแล้วเขาจะไปล่าอสูรวิญญาณด้วยตัวเองได้ยังไงมันอันตรายเกินไปไม่มีทางไม่มีทางทำไมเขาถึงโง่ขนาดนั้นตอนที่เราแยกจากกันอารมณ์ของเขายังปกติมากอาจารย์โจอี้พูดด้วยเสียงต่ำเขาซ่อนอะไรบางอย่างจากเราแน่นอนทำเช่นนี้ทันทีไปหอพักของนักเรียนชั้นสูงและพาเป้ยเป้ยและถังหยามาที่นี่ถ้าพวกเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยเช่นกันนั้นคือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นฮั่วหวีเฮาเป็นสมาชิกของสำนักถังดังนั้นพวกเขาอาจรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเป้ยเป้ยและถังหยาตามเขามาที่ป่าดวงดาวมันก็อธิบายได้หวังตงหันหลังและเดินออกไปตอนนี้เขาทำเพียงภาวนาให้เป้ยเป้ยและถังหยากลับมาพวกเขาต้องติดตามฮั่วหวีเฮาเพื่อช่วยให้เขาได้รับวงแหวนวิญญาณมาอย่างไรก็ตามความเป็นจริงจะไม่เปลี่ยนไปเพียงเพราะความมุ่งมั่นของบุคคลภายในเวลาไม่กี่วินาทีเป้ยเป้ยและถังหยาก็ปรากฏตัวขึ้นในสำนักงานของอาจารย์โจอี้แม้ว่าพวกเขาเพิ่งจะมาถึงแต่พวกเขาก็กลับมาจริงๆหลังจากได้ยินว่าฮั่วหวีเฮายังไม่กลับมาทั้งคู่ก็ประหลาดใจเป้ยเป้ยกล่าวว่าอาจารย์โจอี้ศิษย์น้องของเราครั้งก่อนก็ยังสบายดีเขาไม่มีทางไปล่าอสูรวิญญาณด้วยตัวเองแน่นอนแม้เราจะเห็นเขาฆ่าอสูรวิญญาณในครั้งแรกเขาก็ได้รับบาดเจ็บนอกจากนั้นอสูรวิญญาณที่เขาฆ่ายังเป็นอสูรวิญญาณระดับ10ปีนี่เขากำลังมองหาวงแหวนวิญญาณวงที่2ด้วยความแข็งแกร่งด้านการต่อสู้ของเขาแม้จะมีอาวุธวิญญาณระดับต่ำและมีเคล็ดวิชาการต่อสู้ของสำนักถังก็ยังยากที่เขาจะรับมือกับอสูรวิญญาณ100 ปีได้ฐานการฝึกฝนของเขายังต่ำเกินไป ศิษย์น้องของเราฉลาดมากทำไมเขาถึงทำตัวโง่เขลานักพวกเขาต่างมองหน้ากันไม่ว่าจะคิดยังไงก็ไม่เข้าใจว่าทำไมฮั่วหวีเฮาถึงโกหกทุกคนตอนออกจากโรงเรียนสื่อไลเคอร์เขาไม่ได้กลับมาและไม่มีประโยชน์ที่จะตื่นตระหนกอาจารย์โจอี้รู้สึกกังวลแต่อาจารย์ฟานอี้รู้สึกกังวลมากกว่าเธอเสียอีกมันยากมากสำหรับเขาที่จะหาศิษย์ที่ดีเช่นนี้ที่เปิดเผยความสามารถอันน่าอัศจรรย์ในด้านการสร้างเครื่องมือวิญญาณอย่างไรก็ตามเขาได้วางแผนชั่วร้ายไว้แล้วคงจะแปลกถ้าเขาจะไม่รู้สึกกังวลเช่นเดียวกับคนอื่นๆเขาไม่แน่ใจว่าทำไมฮั่วหวีเฮาถึงทำเช่นนี้อย่างไรก็ตามด้วยความรู้ของเขาที่มีต่อฮั่วหวีเฮาเขารู้ดีว่าเขาไม่ใช่คนที่ไว้ใจไม่ได้แน่นอนว่าเขามีสถานการณ์ที่ทำให้เขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องทำเช่นนี้ทุกคนที่ใกล้ชิดกับฮั่วหวีเฮาต่างก็มีความคิดในแบบของตัวเองบางคนโกรธบางคนสำนึกผิดบางคนก็งงงวยอย่างไรก็ตามไม่มีใครสามารถนึกถึงเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมฮั่วหวีเฮาถึงปกปิดความจริงจากพวกเขาแต่เวลาไม่เคยหยุดนิ่งภาพในพริบตาหนึ่งวันก็ผ่านไปภาพในพริบตาเดียววันที่สองก็สิ้นสุดลงในที่สุดก็ถึงเวลาลงทะเบียนใหม่ในโรงเรียนสื่อไลเคอร์นักเรียนจากกลุ่มปีต่างๆต่างมารายงานตัวและลงทะเบียนชื่อของพวกเขาการสอบเอนทรานซ์สิ้นสุดลงแล้วและผู้มาใหม่ก็ได้มาเรียนที่โรงเรียนแล้วอย่างไรก็ตามนักเรียนจากกลุ่มปีอื่นๆยังรอคอยการทดสอบความก้าวหน้าอยู่ระยะเวลาลงทะเบียนเริ่มตั้งแต่เช้าและดำเนินไปจนถึงบ่ายก่อนที่จะสิ้นสุดลงหวังตงได้ทำการลงทะเบียนใหม่เสร็จแล้วหลังจากนั้นเขายืนอยู่ที่ทางออกของโรงเรียนสื่อไลเคอร์อย่างใจจดใจจ่อและมองออกไปด้านนอกเพื่อรอทำไมกันทำไมเขายังไม่กลับมาอีกทำไมกันกฎของโรงเรียนสื่อไลเคอร์นั้นเข้มงวดมากหากคุณไม่สามารถลงทะเบียนได้ทันเวลาคุณจะถูกบังคับให้ออกจากโรงเรียนท้องฟ้าค่อยๆมืดลงแต่เขาก็ยังไม่กลับมาเมื่อหวังตงมองออกไปไกลสายตาของเขาก็เริ่มสับสนเล็กน้อยเขาเพิ่งจะอายุ12ในปีนี้และเขาก็อายุน้อยกว่าฮั่วหวีเฮาอยู่เล็กน้อยในช่วงชีวิต12ปีของเขานี่เป็นครั้งแรกที่เขาคิดถึงใครหลายๆคนมากขนาดนี้ขาของเขาชาไปหมดหลังจากยืนมานานแต่ภาพกิจกรรมและการเรียนกับฮั่วหวีเฮาในห้องพักเดียวกันในปีที่ผ่านมากลับผุดขึ้นในใจของเขาอย่างไม่หยุดยั้งพวกเขาไปเรียนด้วยกันฝึกฝนด้วยกันมีส่วนร่วมในการประเมินนักศึกษาใหม่ด้วยกันกลายเป็นแชมป์ด้วยกันกินปลาย่างด้วยกันและจบปีแรกในโรงเรียนสื่อไลเคอร์ด้วยกันข้ากลับมาแล้วคุณอยู่ไหนล่ะท้องฟ้าค่อยๆมืดลงและพระอาทิตย์ตกดินก็ทิ้งผมสีแดงอ่อนไว้ที่ขอบฟ้า แสงของพระอาทิตย์ตกดินนั้นสวยงามมากแต่ก็ไม่สามารถส่องสว่างหมอกควันในหัวใจของหวังตงได้สายแล้วมันสายแล้วเขาลงทะเบียนเกินไปแล้วเขาจะไม่มาถึงเขาจะไม่มาถึงเป้ยเป้ยถังหยาและเซียวเซียวก็เดินไปที่ประตูทางเข้าของสำนักด้วยสีหน้าของพวกเขาดำมืดเมื่อมองไปยังท้องฟ้าที่ค่อยๆมืดลงหวังตงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขากลับมาที่ห้องพักได้อย่างไรเมื่อเขากลับมาท้องฟ้าด้านนอกก็มืดสนิทในที่สุดฮั่วหวีเฮาก็ไม่สามารถกลับมาได้ทันเวลาที่จะลงทะเบียนอย่างไรก็ตามในตอนนี้หวังตงก็ไม่ได้ตำหนิเขาเลยตามใดที่คุณสามารถมีชีวิตรอดกลับมาได้ข้าจะยินดีสิ่งที่เขากลัวที่สุดคือการที่ฮั่วหวีเฮาถูกฝังอยู่ในป่าดวงดาวอันยิ่งใหญ่หากเป็นเช่นนั้นเขาจะไม่มีแม้แต่ศพให้ฝังในขณะที่คิดหวังตงก็นั่งลงบนเตียงของฮั่วหวีเฮาซึ่งยังปกคลุมไปด้วยฝุ่นในขณะนี้ดูเหมือนว่าเขาจะลืมเรื่องราวความหวาดกลัวของตัวเองไปแล้วฮั่วหวีเฮาคุณยังมีชีวิตอยู่ไหมหวังตงอดไม่ได้ที่จะกำหมัดแน่นดวงตาของเขาค่อยๆแดงขึ้นและความวิตกกังวลที่อาจทำให้คนข้างได้ก็ปรากฏขึ้นในใจของเขาในเวลานี้เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านนอกมาพร้อมกับเสียงหายใจที่หนักหน่วงของคนผู้หนึ่งหวังตงเงยหน้าขึ้นอย่างตกตะลึงหลังจากนั้นจู่ๆก็มีคนพุ่งออกมาข้าซวยแล้วข้าซวยแล้วข้ามาสายเกินไปข้าวิ่งมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ข้าก็ยังมาสายอยู่ดีนี่มันจะดีอะไรกันเด็กหนุ่มที่วิ่งมานั้นมีสีหน้าที่ดูกังวลขณะที่เขาพึมพำกับตัวเองอย่างโศกเศร้าเขาเงยหน้าขึ้นมองหวังตงแล้วยิ้มคุณกลับมาแล้ววันนี้เป็นวันสิ้นสุดการลงทะเบียนหรือข้าซวยแล้วข้ามาสายข้าต้องรีบไปหาอาจารย์โจอี้แล้วคิดหาวิธีแก้ไขเรื่องนี้ในตอนกลางคืนเด็กหนุ่มพูดจบก็หันหลังเตรียมจะจากไปฮั่วหวีเฮาทันใดนั้นเสียงกรีดร้องที่ดังมากก็ดังขึ้นทำให้ฮั่วหวีเฮาที่จากไปรู้สึกว่าหลังของเขาจมลงเขารู้สึกว่ามีแรงมหาศาลกระแทกเขาลงกับพื้นทันทีจากนั้นหลังของเขาก็ถูกหมัดที่เหมือนพายุใต้ฝุ่นกระแทกใช่แล้วเด็กหนุ่มที่รีบวิ่งมาในห้องไม่ใช่เจ้าของเตียงที่ว่างเปล่าฮั่วหวีเฮาหรอกหรือแม้ว่าเขาจะหมดแรงไปหมดแล้วแต่เขาก็ยังมาสายเขาเสียเวลามากเกินไปในการล้อมรวมกับจักรพรรดิแมงป่องหยกน้ำแข็งและไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเสียเวลามากแค่ไหนหลังจากที่หนอนไหมน้ำแข็งช่วยให้เขาได้รับวงแหวนวิญญาณวงที่สองเขาก็ออกจากที่ราบน้ำแข็งไป และหลังจากที่ถามใครบางคนว่ากี่โมงแล้ว เขาก็กลายเป็นคนโง่เขลา เขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะกลับบ้าน แต่ก็ยังสายไปหนึ่งวัน ฮั่วหวีเฮาเอามือกุมศีรษะรู้สึกมึนงงเล็กน้อย หลังจากที่ถูกหวังตงทุบตี เขารู้สึกว่าก้อนเนื้อนุ่มๆสองก้อนบนก้นของเขานั้นเคลื่อนไหวอย่างไม่หยุดยั้งทำให้ก้นที่เหนื่อยล้าของเขารู้สึกผ่อนคลาย ซึ่งมันไม่ได้รู้สึกแย่เลย คุณยังจำได้เหรือว่ากลับมา ไอ้สารเลว คุณยังจำได้เหรือว่ากลับมา น้ำตาไหลออกมาจากดวงตาของหวังตง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเป็นห่วงคนอื่นที่ไม่ใช่ครอบครัวของเขา ทันทีที่เขาเห็นฮั่วหวีเฮาเขาก็รู้สึกว่ามีบางอย่างในใจแตกสลายไป และนี่ก็ทำให้อารมณ์ที่เขารู้สึกหดหู่อยู่ระเบิดออกมาอย่างไม่สามารถควบคุมได้ หมัดของเขาค่อยๆสูญเสียพลังไป และทันใดนั้นเขาก็เริ่มร้องไห้ ขณะนั่งอยู่บนหลังของฮั่วหวีเฮาเดิมทีฮั่วหวีเฮาก็รู้สึกเศร้าใจที่โดนหวังตงทุบตี แต่ตอนนี้เขากลับกลายเป็นใบ้เพราะเสียงร้องไห้ของอีกฝ่าย ในขณะที่เขาถูกกดลงกับพื้น แม้ว่าเขาจะต้องการก็ตาม เขาก็ไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ ในช่วงเวลาหนึ่งฮั่วหวีเฮาก็อดรู้สึกเสียใจไม่ได้ หวังตง คุณร้องไห้ทำไมกัน ทำไมทำตัวเป็นสาวๆแบบนี้ฮั่วหวีเฮาพูดไม่ออก บัดซบ คุณไม่รู้หรือว่าทุกคนเป็นห่วงข้ามากแค่ไหน ข้ายังคิดว่าคุณถูกทำร้ายจากอสูรวิญญาณในป่าดวงดาวขนาดใหญ่ ทำไมต้องโกหกเราว่ามีอาจารย์มากับคุณเพื่อไปฆ่าอสูรวิญญาณ ทำไมคุณถึงไปคนเดียว หวังตงกำลังนั่งอยู่บนตัวของฮั่วหวีเฮามือของเขาจับไหล่ของฮั่วหวีเฮาไว้แน่น ในขณะที่เขาพูดด้วยความโกรธ เรื่องนั้นอาจารย์คงยังไม่รู้ใช่หรือไม่ฮั่วหวีเฮาถามด้วยความรู้สึกผิด ขยะจริงๆ คุณยังไม่กลับมาเลย เป็นไปได้ยังไงที่พวกเขาไม่รู้เรื่องนี้กัน หวังตงกัดฟันด้วยความโกรธและกัดฮั่วหวีเฮา2-3 ครั้งเพื่อระบายความโกรธฮั่วหวีเฮายิ้มอย่างขมขื่นข้าว่าทำไมคุณไม่ลุกขึ้นก่อนที่เราจะเริ่มคุยกัน คุณไม่ได้หนักแต่คุณก็ไม่สามารถกดดันข้าแบบนี้ได้ จากนั้นหวังตงก็ตอบสนองราวกับว่าเขาถูกไฟฟ้าช็อตเขายืนตรงขึ้นพร้อมกับใบหน้าที่แดงก่ำฮั่วหวีเฮาหันหลังกลับและลุกขึ้นเมื่อมองไปที่หวังตงที่น้ำตาคอเขารู้สึกว่าหวังตงกังวลเรื่องความปลอดภัยของเขา เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสะเทือนใจ เขาเกาหัวและกล่าวขอโทษ ข้าขอโทษ ข้าทำให้คุณต้องเป็นห่วง ข้าไม่คิดว่าข้าจะใช้เวลานานขนาดนี้ จริงๆแล้วมันเป็นเพราะข้าลืมเวลา หลังจากเช็ดน้ำตาแล้ว หวังตงก็จ้องมองเขาอย่างดุเดือด คุณโกหกพวกเราทุกคน ถ้าคุณไม่ให้คำอธิบายที่มีเหตุผลเกี่ยวกับเรื่องนี้กับข้า เราจะไม่ตัดสินกันฮั่วหวีเฮายิ้มอย่างซุกซน ดูคุณสิ คุณดูเหมือนผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่กำลังร้องไห้ พลังอันยิ่งใหญ่ของเจ้าวิญญาณประเภทจู่โจม จะไปอยู่ที่ไหนกัน หวังตงรู้สึกประหลาดใจ น้ำเสียงของเขาเปลี่ยนไปเป็นทุ้มลึกทันที คุณเรียกใครว่าผู้หญิงตัวเล็กๆ คุณจะไม่ไปหาอาจารย์โจอี้เหรอ ไปเร็วๆสิ ข้าจะตามคุณไป อาจารย์โจอี้โกรธมากเช่นกัน คุณควรจะภาวนาให้โชคดีกว่านะ ในขณะที่พูด เขาก็ผลักหัวหวีเห้าออกไปนอกประตู อย่างไม่สบอารมณ์ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่ EP หน้าครับ